วันนี้ นะครับ แม่ก็จะทำ เมนูต้มyum ปลาช่อนนะครับ ครัวแม่ยง ปลาช่อนนานะครับท่านผู้ชม สดๆเลย แต่ปลามันสดเนี่ยมันก็จะหวานนะครับ หวานแล้วก็มันก็จะไม่เหมือนปลาช่อนเลี้ยงเนาะถ้าปลาช่อนนามันก็จะ คือผมว่ามันได้อรรถรสมากกว่านะครับละมุนมากกว่า เนี่ยหัวปลาพุงปลานี่สุดยอดมาก หัวปลาพุงปลาช่อน แม่ก็จะเคล็ดลับของแม่นะครับก็จะ ใส่กับน้ำ นะครับ แช่ลูกมะกรูดไว้นะครับ อันนี้ใส่เกลือด้วยไหมแม่
ไม่ได้ใส่
เรายังไม่ได้ใส่เนาะเพราะว่าต้องตัดคาว ดูวิธีการแล่ปลาของแม่ เนี่ย แล่ข้างหลังเนาะ แล้วก็ จะเอาก้างออก แล้วก็จะงัดออกนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นเราเราสับสับตัดตัดแล้วก็แล้วนะครับ แต่วิธีของแม่นี่ก็จะแปลกนะครับไม่เหมือนคนอื่น ไข่เต็มเลยท่านผู้ชม นี่ สังเกตแม่ก็จะคั้น ลูกมะกรูดนะครับ ทำให้หอมด้วยไม่คาวด้วยนะครับ ท่านผู้ชมโอ้โห ว้าวว้าวว้าว ดูไข่ครับท่านผู้ชม เบลเลอร์เบอร์เทอร์เลยนะครับนี่เห็นไหม สุดยอดดูเนื้อปลา ปลาช่อนนาท่านผู้ชม เนี่ย ว้าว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  เห็นไหม สุดยอดมากครับ กระเพรานะครับ
ข้าวบ่มีเลย
กระเพรานี่ก็
เดี๋ยวก็จัด
ทุกอย่างนะครับปลูกไว้ที่บ้านหมดเลยนะครับ หน้าบ้านหลังบ้านนะครับมีผักหมดเลย นะครับ เพราะบ้านเราเนี่ยทำกับข้าวส่งงานเลี้ยงเนาะ ทุกอย่างก็ต้องมีในบ้าน ในขาก็ ของในบ้านนะครับ ออกแรงขุดอย่างเดียวครับเลิกงานมานะครับแม่ก็จะทำกับข้าว ก็ ใช้สูตรเดียวนะครับเวลา เวลาทำกับข้าวที่บ้านนะครับกับ กับที่ เราทำส่งลูกค้านะครับแต่ส่งงานเลี้ยงก็ใช้สูตรเดียวกันนะครับ ก็ของครัวแม่ยงนะครับสนใจ ติดต่อนะครับ ให้เราทำอาหารนะครับส่งงานเลี้ยงนะครับก็โทรมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะครับก็ยินดีนะครับให้บริการแล้วก็ ยินดีนะครับจะ ถ้าท่านอยากจะลองชิมรสชาติดูนะครับลองสั่งไปทานดูนะครับ เห็ดฟาง นะครับเราปลูกไว้ที่ตลาดนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนอ่ะพ่อไม่พ่อไม่ขึ้นแน่นะครับเพราะว่าเราไม่มีตัวปรับอุณหภูมิ นะครับเราไปซื้อมาจากตลาดนะครับ อืม นี่ครับสูตรของแม่ก็จะนำพริกมาคั่วนะครับทำให้เพิ่มความหอมให้กับต้มyum นะ ทำไปก็ฟ้าร้องไปเพราะฝนไม่ตกที่นี่นานแล้วนะครับ เฮกันทั้งแถบเลยนะครับที่บ้าน อากาศร้อน มากนะครับ ก็ นะครับเหตุที่อากาศร้อนเพราะว่าต้นไม้เหลือน้อยนะครับ เราก็ช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะสร้างความร่มรื่นเป็นไม้ใช้สอยก็ได้นะครับเป็นร่มเงาให้เรา นะครับ แล้วก็เป็นแหล่งต้นน้ำด้วยเราก็จะมีปริมาณน้ำ นะครับจะดูดซับน้ำไว้ให้เราใช้ทาง อุปโภคบริโภคหรือว่าไว้เกี่ยวเรื่องการทำการเกษตรเนาะ เริ่มหอมแล้ว อืม นี่ครับสูตรของแม่ก็จะนำพริกมาคั่วนะครับทำให้เพิ่มความหอมให้กับต้มyum นะ ทำไปก็ฟ้าร้องไปเพราะฝนไม่ตกที่นี่นานแล้วนะครับ เฮกันทั้งแถบเลยนะครับที่บ้าน อากาศร้อน มากนะครับ ก็ นะครับเหตุที่อากาศร้อนเพราะว่าต้นไม้เหลือน้อยนะครับ เราก็ช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะสร้างความร่มรื่นเป็นไม้ใช้สอยก็ได้นะครับเป็นร่มเงาให้เรา นะครับ แล้วก็เป็นแหล่งต้นน้ำด้วยเราก็จะมีปริมาณน้ำ นะครับจะดูดซับน้ำไว้ให้เราใช้ทาง อุปโภคบริโภคหรือว่าไว้เกี่ยวเรื่องการทำการเกษตรเนาะ เริ่มหอมแล้ว เริ่มใส่เครื่องไปแล้วนะครับข่าตะไคร้ หัวหอมนะครับ นี่ ดูรสมือนะครับเนี่ยแม่ก็จะใส่ ก้อนอะไรลงไปก็ไม่รู้นะครับ คิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่นะครับ นี่เป็นเครื่องสมุนไพรไทยนะครับ ไฟอ่อนๆนะครับ คั่วไปเรื่อยนะครับให้ พริกหอม นะครับให้พริกแห้งมันหอมนะครับดูว่าแม่จะปรุงอะไรครับนี่ อย่างคนเฒ่าคนแก่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะ เป็นน้ำน้ำหนักมือนะครับก็จะไม่มีสูตรไม่มีอะไร นะครับ เอาใส่เอาใส่อย่างเงี้ยนะครับก็ท่านผู้ชมก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับว่าแม่ใส่อะไร นะครับ อร่อยไม่อร่อยนะครับลองสั่งไป ทานดูนะครับ แต่ของเรานะครับครัวแม่ยงเราก็มีลูกค้าประจำของเราอยู่แล้วนะครับ <coughs> อ่าเริ่มมาแล้วแม่ นะเริ่มไอแล้วครับ แม่ครัวก็เริ่มไอแล้วเจ้าของร้าน ครับ นี่ <coughs> ในนี้น้ำมะขาม ดูครับว่าแม่จะหยิบอะไร ดูครับท่านผู้ชมนี่ อันนี้ก็เป็นเมอีกหนึ่งเมนูนะครับที่มีอยู่ในร้านเนาะ
เฮ้ยเด็ดมะนาวสักหน่วยด้วย
เอ่อ ต้มยำปลาช่อนนามะนาวหมดในครัวนะครับเดินไปเด็ดไว้ หลังบ้านได้เลยนะครับ มะนาวปีนี้ก็ดกมากนะจริงๆก็ ดกทุกปีนะครับ ก็จะทดแทนกันมาเรื่อยๆนะครับ รุ่นนี้หมดแล้วก็ก็จะ รุ่นต่อไปก็ ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็มีกินตลอดปีนะครับ ก็อย่าง ร้านเราทำกับข้าวส่งงานเลี้ยงด้วยนะครับ ใช้มะนาวเยอะเหมือนกันนะครับแต่เราก็ยังมีเหลือกินเหลือใช้แล้วก็มีให้เพื่อนบ้านอีกนะครับ นะครับประมาณนี้ อันนี้เป็นน้ำ นี่เป็นน้ำสต๊อกนะแม่เนาะใช่ไหม น้ำซุป อ่าอันนี้ก็เป็นสูตรของแม่นะครับ อืมแต่นี้
แม่ไม่เปิดคลิปไปนะไม่ให้ลินกินน้ำต้มyum นะ
อืม
เอามะนาวอ่ะเด้อนี่
นี่ครับ ต้องคอยแม่ว่าต้องให้เดือดนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้คาว นะครับ สูตรที่แม่จะทำเนี่ยต้องเผื่อน้องไอรินด้วยนะครับ ก็เราก็จะยังไม่ใส่พริกก่อนนะครับก็ใส่ ปลาไปนี่ค่อยๆหย่อน นี่ในทีละชิ้นนี่โอ้โหดูดูดูไข่ท่านผู้ชม นี่เห็นไหมครับ โอ้โห นะครับ ลองสั่งไปทานดูครับ งานเลี้ยงแต่ละงานเลี้ยง นี่เห็นไหมครับ สดสด พ่อแม่ก็จะมี connection อยู่แล้วนะครับปลาช่อนนานะครับ ไม่ได้ไปจับเองนะครับให้เขาไปจับมาให้นะครับ เพราะอย่างผมก็จับไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะครับ
ถูกเขียนไม่ออก
บีบมะนาวนะครับสดๆจากสวน นี่ครับ รับรองได้นะครับเพราะว่าเรามีสวนมะนาวหลังบ้านนะครับ ดกมาก จริงๆมีไม่กี่ต้นนะครับสิบกว่าต้นได้นะครับแต่มีกินตลอดปีนะครับ ทั้งจัดงานเลี้ยงนะครับเราทำกับข้าว แม่นะครับก็จะทำกับข้าวส่งงานเลี้ยงต่างๆนะครับ ก็แล้วก็แบ่งให้เพื่อนบ้านมั่งนะครับ ดูครับท่านผู้ชม ดูดูดูครับนี่นี่เห็นไหม นะครับ เวลาถามสูตรแม่แม่ก็บอกว่าไม่มีสูตรให้ดูเอาเองนะครับ ท่านผู้ชมก็ดูแบบผมแล้วกันนะครับ นี่ใส่เห็ดลงไปละ นะครับปึ๊บ ครับดูเหงื่อแม่ครับ <laughs> เออปิดฝาแล้ว ดูเหงื่อแม่ครับอากาศร้อนครับเนี่ยนี่
อืม
เนี่ยถ้าทำแบบนี้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับนี่ เดี๋ยวจะจับตักไว้ให้พี่เอลินก่อน นะครับแบบนี้ตักให้เด็กได้เลย เพราะยังไม่ได้ใส่พริก นี่เดี๋ยวแม่ก็จะใส่นะครับนี่พริกแห้งเดี๋ยวให้แม่ดู นี่ใส่ลงไป อืมพริกสด อืม นี่นะ โรยหน้าด้วยกระเพราสวนเราเองนะครับ หอมมากครับท่านผู้ชม นี่กะเพราเยอะๆเนี่ย เผ็ดร้อนนะครับ นะกับ กับข้าวก็ได้นะครับ เป็นกับแกล้มก็ดีนะครับสำหรับนักดื่มนะครับ ค่อยให้สุกนะครับ อืมนี่ครับท่านผู้ชมแต่แม่ตักให้ดู ปุ๊บ นี่ นะครับท่านผู้ชมมีเห็นไหม หอมมากครับ นะครับท่านใดสนใจนะครับ กับข้าวนะครับ อ่าก็โทรมานะครับก็จะมีคนรับโทรศัพท์ให้กับ แม่นะครับของครัวแม่ยงครับศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สามนะครับในเขต บ้านหมี่ในเขตลพบุรีนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับครัวแม่ยง
มันหั่นครึ่งแหละ
นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ